เตรียมความคึกคักกันไว้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงานแถลงข่าว photobook คู่ครั้งแรกของ เก้า พี พี ที่ใช้ชื่อว่า Love No Limit นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะได้เจอกับทั้งคู่แน่นอน ตอนนี้ให้เวลาน้องๆสักครู่ก่อนนะคะ เรามาดูคอมเมนต์ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกัน แล้วก็มีเรียกว่า โอ้โห benefit มากมายเลยที่รอทุกคนอยู่นะคะ ใครมาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะคะ ทาง จี เอส สาม Thailand ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ได้เลยนะคะ ในงานแถลงข่าว photobook คู่ของเราในวันนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกัน แล้วก็มาฟังเบื้องหลังการถ่ายทำ photobook สุดพิเศษดูสิคะว่ามีบรรยากาศอะไรให้เราได้กรี๊ดกันบ้างนะคะพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก้านพเก้าแล้วก็พีพีปุญปรีดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กับ photobook คู่ครั้งแรกของพวกเขาทั้งคู่ที่ใช้ชื่อว่า
ใช่ใช่
เก้า พี พี Photobook
Love No Limit ครับ
นี่อ้าวเอ่อเจ้าหน้าที่คะขอขอตั่งรดน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
ตั่งรดน้ำแบบว่าแบบเหมือนเหมือนอันนั้นไม่เธอเหมือนอันนั้นน่ะอันนั้นแหละเอออยู่ตรงกลางนี้แล้วดิฉันก็แบบว่าเป็น
พูดมาเลยเหมือนอะไร
เออแพ้ทายระบบเหรอ
อ่ะล้อเล่นครับล้อเล่น
เหมือนตั่งรดน้ำสังอะค่ะคุณเออแล้วดิฉันก็แบบเป็นนายทะเบียนเนาะเป็นคุณนายนายอำเภออย่างนี้คอยแบบจดทะเบียนอะไรอย่างนี้อ่ะอ่ะพูดถึง
อ่าในอำเภอ ครับ
photobook คู่ครั้งแรกของเก้ากับพีพีหน่อยค่ะ Love No Limit นะคะ ก่อนอื่นให้เก้ากับพีพีทักทายพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนที่ติดตามผ่านทางไลฟ์ก่อนค่ะ ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่ทั้งในนี้แล้วก็ผู้รับชมทางบ้านนะครับพี่ๆน้องๆแฟนคลับของ เก้า พี พี ที่รับชมอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
อ่า
ค่ะสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ทั้ง onsite และออนไลน์นะคะ แล้วก็แฟนๆทุกๆคนเลยค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าดิฉันสายฝนชิชาจะทำหน้าที่แบบด้อมฟ้าให้เต็มที่นะคะเห็นไหม
อ่า ตรงธีมมาก
ชุดนี่เตรียมมาพร้อมด้อมฟ้า
ครับผม
นะคะงั้นให้เก้ากับพีพีพูดถึงโปรเจกต์ล่าสุดของทั้งคู่ก่อนเลยค่ะ เก้า พี พี Love No Limit Photobook คู่ของเราเล่มนี้เป็นยังไงคะ
คอนเซปต์ก็จะเป็น There is no limit in life ค่ะคือ
อ่า
ทุกอย่างในชีวิตไม่มีขีดจำกัดเลยคือเรียกว่าเราทั้งสองคนเต็มที่กับทุกอย่างในชีวิตจริงๆ
อืม เออ
โดยเฉพาะใน photobook เนี้ยค่ะ ก็จะมีความสนุกสนาน น่ารัก ซุกซนแบบไม่มีขีดจำกัดค่ะ
รักก็ไม่จำกัดด้วยไหมคะ
ทุกอย่างครับ
เออทุกอย่างนะแล้วเป็นยังไงคำว่าไร้ขีดจำกัดสำหรับเก้ามันเป็นยังไงบ้างใน
ทุกอย่าง
photobook เล่มนี้
มันก็ไม่มีไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราสองคนเต็มที่กับมันอยู่แล้วแล้วยิ่งแบบว่าไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันทำให้แบบว่ารู้สึกว่ามันมีดูมีพลังมากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
เออแล้วคู่นี้บอกเลยว่าเขาเป็นแบบเป็นพี่น้องที่เขาแบบรู้ใจกันสุดๆอ่ะพี่น้องใช่ไหมคะ
สุดครับ ฮะ
พี่น้องใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยฮะอะไรนะครับ
เอาใหม่พี่น้องใช่ไหมคะ
เป็น <laughs> เรียกว่าเป็นเพื่อนก่อนละกันฮะจะได้ดูแบบว่า
อ่ะ อ่ะเป็นเพื่อนอ่ะทำไมเป็นเพื่อนอ่ะ
เสมอกันเสมอกันพี่น้องมันดูห่างเหินกันไปฮะ
เออ อ๋อ
ใช่
ที่ที่ไม่ค่อยพอใจคำว่าพี่น้องก็เพราะบอกว่าเดี๋ยวมันจะดูห่างกันเยอะเป็นเพื่อนแล้วกันนึกว่าไม่พอใจเพราะว่าแบบว่าพูดว่าเขาเป็นพี่น้องกันเฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่พอใจหรือเปล่าคะพูดเป็นพี่น้องอย่างเงี้ย
ครับ ตามนั้นแหละครับ
ตามนั้นอ่ะอ่ะ ที่บอกว่าเป็นพี่น้องไม่ใช่ ที่บอกว่าเป็นเพื่อนที่รู้ใจสุดๆเนี่ย รู้ใจกันยังไงบ้างมี moment อะไรอยากจะเล่าให้ฟังบ้างไหมคะ เบื้องหลังในการถ่ายทำอะไรอย่างนี้ก็ได้
เอาจริงไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ Photobook แล้วกันฮะเวลาแบบตั้งแต่เราทำงานกันมาเราสนิทกันมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเราแบบว่ารู้ใจกันมากๆไม่แม้กระทั่งแบบว่าเวลาจะเจอสถานการณ์อะไรเนี่ย เราแค่แบบว่า มองหน้ากันแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม เหรอ
แล้วเราต้องแบบว่าทำอะไรกัน
อืม
ทำตัวกันยังไงหรืออะไรเงี้ยเราจะแก้ไขสถานการณ์กันได้อะไรเงี้ย
อืมจะไปด้วยกันต่อยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่บางทีแบบว่า เกิดอะไรขึ้นแบบรอบข้างรอบตัวเราเนี่ยเราหันมาสบตากันมันก็รู้ว่ามันเหมือนเป็นแบบ เรื่องเดียวกันที่เราแบบ
ค่ะ
รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
มีพลังจิต
ฮะ
มองตาก็รู้ใจ คิดในเรื่องเดียวกันใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนพอมันมีอะไรสักอย่างอะแล้วแค่แบบอืมแบบอืม <laughs> เหมือนแบบรู้แบบมีภาษาที่แบบบอกไม่ถูก
เออ เธอคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่งอะไรอย่างนี้ไหม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นค่ะ
เออนี่ไงพูดยังพูดพร้อมกันเลย อะไรประมาณนี้ใช่
ครับ
ใช่
ไหมคะงั้น แหมไหนบอกว่ารู้ใจกันแล้วก็ต้องแบบว่าให้เขาก็ต้องรู้สิใช่ไหมว่าแต่ละคนเขามีท่าทางหรือมือพฤติกรรมหรือว่ามีอะไรที่แบบว่า มักจะทำเป็นนิสัย ในเมื่อพูดว่ารู้ใจกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอยากจะให้ไม่รู้ว่าทุกคนจะอยากเห็นเหมือนเราหรือเปล่านะ อยากเห็นไหมคะ อยากเห็นไหม
เสียงเบาฮะคงไม่อยากเห็นหรอกครับ
เอออยากเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เราเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่าฮะ
เออ อยากจะให้ ต่างคนต่างเลียนแบบพฤติกรรมหรือท่าทางของกันและกันที่แบบมันเป็นนิสัยอะแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่ก้าวชอบทำแบบนี้พี่พีชอบทำแบบนี้ อยากเนาะอ่ะเริ่มที่ใครดี
ก้าวก่อนเลยค่ะ
พีพีก่อนเลยครับ
อันนี้เริ่มไม่รู้ใจกันแล้วอ๋ออาจจะรู้ใจกันว่าต่างคนต้องต่างโบย
ได้ได้ครับได้
ดูค่ะ
อ่ะงั้นพี่เก้าก่อน
ครับได้ฮะ
อะไรหรือท่าทางอะไรที่พีพีมักจะชอบทำหรือว่าท่าทางยังไงที่เรารู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละนี่คือพีพี
เอาที่ผมเห็นบ่อยสุดเลยนะตั้งแต่แบบรู้จักกับน้องมา
ค่ะ
น้องขี้อ้อนครับ
งื้อ งื้อนะงื้อ
ไม่ น้องก็จะประมาณแบบว่าเวลาแบบอยู่ในกองแบบเวลาทำงานอยู่น้องหมดพลังน้องก็จะแบบ มีอยู่กับพี่ๆทีมงานที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยน้องก็จะแบบว่า
ค่ะ เอออ่ะอันนี้ต่างนี่ต่างว่า
ลูบ ถูอะไรแบบประมาณเนี้ยฮะ
นี่ต่างว่าพีพีเป็นเป็นพี่ๆทำทีมงานผู้หญิงและนี่คือพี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 ทำยังไงคะเวลาหมดพลังอยากจะเติมอยากจะเติมพลัง
ไม่ครับขอโทษนะ
ชอบมากคุณแม่อนุญาตนะคะค่ะคุณแม่อนุญาตค่ะ ยังไงนะคะ
เอาอันนี้เป็นพีพีนะ
เออ
พีก็จะแบบว่า
อย่างนี้เลยเหรอ
แม่ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแหละฮะทั้งวันเลยฮะเวลาแบบช่วงกลางวันช่วงเย็นอะไรแบบเนี้ย
เออ เป็นยังไงคะพี่พีอยากเติมคนเหรอเหมือนแบบ
นี่หนูไม่รู้ตัวเลยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าพอพอคิดภาพกลับไปก็จริงค่ะมันเหมือนเรา
อืม
เราต้องการพลังใจกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเชื่อว่าแบบการสัมผัสมันมันรับได้เร็วที่สุดแล้ว
ค่ะ อืมแสดงว่ามีคนแอบมองคุณอยู่ตลอดเลยนะเนี่ย เขาแอบสังเกตตลอดเลยนะเออแล้วพีพีไม่ไปอ้อนพี่ก้าวบ้างเหรอคะ
เกรงใจไง
อ่า
เพราะว่าเห็นพี่ก้าวทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็อยากให้เขาได้พักเหมือนกัน
ครับ
อืมอ่ะแล้วเราสังเกตหรือเปล่าว่าเวลาพี่ก้าวเขาเหนื่อยๆเขาท่าทางเขาเป็นยังไง
ขำนี่คือ
เขาก็จะนั่งพักเฉยๆ
อ่
อ่า
ค่ะแล้วจะนั่งแต่ว่า
า
จะชอบเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อย
นั่นคือวิธีการพักผ่อนของคุณก้าวนพเก้าเหรอคะ
จริงครับจริง ผมต้องหาที่สงบสงบครับ
อ่าเขาจะหายไปเลย
ก็จะหายไปแต่ว่าแป๊บเดียวก็จะกลับมานั่งพักแล้วค่ะมาทวนบททวนอะไรแบบนี้
อ่า อืมอ่ะเมื่อกี้นี่คือถามเฉยๆนะไม่ได้ให้เรียนแบบยังไม่ได้ให้
อืม
ค่ะ
เรียนแบบยังไม่ใช่โจทย์นะคะ
ค่ะ
โจทย์ค่ะโจทย์ที่พี่ได้ให้ไปค่ะว่า อะไรที่เป็นพฤติกรรมหรือเป็นท่าทางที่พี่ก้าวชอบทำให้พีพีเรียนแบบ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมรอดูเลยเนี่ย
นี่ไม่ใช่แค่ก้าวค่ะทุกคนก็รอดูอยู่นะคะตอนเนี้ย
เออรู้สึกว่าพี่ก้าวจะชอบแบบ
คัน
จับจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแบบจับจมูก
หรอ
ใช่
จริงไหม
เอาเป็น
รู้ตัวไหม
ไม่เออไม่เคยสังเกตเหมือนกันน่าจะเป็นอาการที่แบบว่าไม่รู้ตัวหรือแบบวิตกกังวลหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะแบบ
นี่
แล้วแบบ
อ่า
อืม
นี่ไงบอกแล้วว่ามีคนคอยแอบมองอยู่หรือว่าคนคอยสังเกต
เอาเอาแบบเอาแบบพี่อะเอาแบบพี่อะ เวลาพี่ทำอะ
แบบที่พี่ก้าวทำเหรอ
ใช่ใช่
ไม่รู้ <laughs> อธิบายไม่ถูกอ่ะ
ไหนลองทำพร้อมกันได้ไหมคะ นั่งใกล้ๆกัน เออทำตรงนั้นมันมีอะไรหรือเปล่าคะเออ
อ๋อเปล่าเมื่อกี้ถอยออกไปมองครับ
เออ อ่านั่งใกล้ๆกันนิดนึง อ่า แล้วลองทำทำท่าอยู่ในภวังค์การจับจมูกของเราทั้งคู่ แล้วก็ให้กล้องดูหน่อย กล้องไหน กล้องกล้องเดียวใช่ไหมคะ นี่ อ่ะ พร้อมกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เรามีเรื่องที่ต้องคิดอยู่นะตอนเนี้ย ยังไงนะ จะชวนน้องเขาไปกินข้าวยังไงดีนะ
แล้วก็มีชมดมยาดม
ดมยาดม ยังไงคะ ดมยาดม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก้าวติดยาดม
เอ้า
บางครั้งครับบางครั้งบางครั้ง
บางครั้งมันชื่นใจหรือว่ายังไงคะ
บางครั้ง บางครั้งเราก็ต้องการอากาศที่บริสุทธิ์ฮะ
อ่า
เอาอยู่กับหนูไม่บริสุทธิ์
ไม่เวลาเวลาไม่ได้อยู่กับพีไง
อากาศไม่บริสุทธิ์
อ่า
แบบเออ
เอาตัวรอดเก่งนะเรา
ใช่ ครับ
แล้วยาดมมันชื่นใจเท่าคนข้างๆไหมคะ อย่าคิดนานสิ อย่าคิดนาน
นี่ไงเดี๋ยวเผื่อยาดมเข้า
ไม่เท่าหรอกครับไม่เท่าหรอกครับ
เดี๋ยวมันจะมี นี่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 ความหวานนี่
นี่แหละครับตัวอย่าง
สตรอเบอรี่นี่คือเลิกเลิกเปรี้ยวไปเลย เอะอะแบบจับผม เอะอะจับหัวอะไรอย่างนี้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นออกแนวสดใส
เนี่ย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 จับหัวเออ
สนุกสนาน ซนๆหน่อยครับ ใช่
อันนี้ก็ถ่ายทอดความแบบว่า อันนี้นี่นะรูปหัวอีกแล้ว เอ็นดู เอ็นดูเนาะ เอ็นดูไหมคะ
จัดผมให้เขาเลยครับเอ็นดูเลยครับเอ็นดูเลยฮะเลยทำ
จัดผมอืม อันนี้ก็เป็น moment ความหวานที่เราจะได้เห็น มันแบบ มาที่พี่ก้าวบอกว่ามันมาจาก inner จากข้างในเนาะ
ครับ
ในความหวานหวานแบบนี้ สตรอเบอรี่เป็นยังไงคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสตรอเบอรี่เขิน
<laughs>
อืม อันนี้ก็เป็นความ ช็อตนี้จำได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศความรู้สึก
หนูรู้สึกว่าสนุกอะค่ะรู้สึกว่า
ใช่มันสนุกครับตอนนั้น
เหมือนแบบอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็มันมีของหลากหลายให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเนี่ยจับผมอีกแล้ว รสชาติเปรี้ยว อืม มีด้วยเหรอคะ ความเปรี้ยว
มีแหละครับ
จะมาจากไหนยังไงบ้างคะ ความเปรี้ยว
โอ้
นี่แหละฮะ
โอ้ เปรี้ยวปริส
ก็อย่างที่บอกแหละฮะว่าน้องโตขึ้นแล้วตอนนี้
นี
น้อง่โตขึ้นแล้ว
มีแบบว่าถือไม้มะยมอะไรอย่างนี้ คอยกำกับไหมคะ
ที่ผมถือถือกีตาร์นั่นคือเอามาคุมน้อง
ขู่กับกีตาร์เหรอคะ ให้พูดถึง
คุมน้องไม่ให้ไปเจอคนอื่นนะไม่ได้คุมคนอื่นมาจะแบบทำร้ายน้อง
เอออ้าวก็เขาห่วงของเขาอ่ะ ไม่แปลกอ่ะ
เออ
ให้พูดถึงลุคนี้หน่อยค่ะพี่ก้าว ลุคนี้ของบีบีเป็นยังไง ความเปรี้ยวขนาดไหน
ลุคนี้ก็จะเป็นแบบเท่ๆหน่อยเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นน้องแบบแต่งตัวเท่ๆแบบแซ่บๆเปรี้ยวๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็จะเห็นน้องในแบบลุคสดใสมากกว่าอะไรเงี้ย
เออ เปรี้ยวมาก
อันนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็นครับใน photobook
อ่า มีหลายมุมเนาะ
มีหลายมุมมาก
ห่วงไหมห่วงไหมเห็นแบบเนี้ย
ก็นิดนึงแหละ
อุ้ย
เอ
ครับ
มีกว่านี้ค่ะ
อ
มันมีกว่านี้อีกใช่ไหมฮะ
มีกว่านี้อีก
มันมีกว่านี้อีกมันกว่านี้ยังไงคะ
โอ้โห
ถึงไม่มีภาพแต่ว่า spoil ได้ เห็นว่ามันเป็นมันเป็นความความรู้สึกอยู่ก้นบึ้งหัวใจของพี่เก้า พีพีเล่าเลยค่ะ
มันเป็นยังไงพี่
มันเป็นชุดที่แบบ พี่เก้าเคยเคยพูด เล่นๆละกันว่าแบบเอ้ยพีพีต้องลองแล้วแหละชุดเนี้ยชุดแบบเนี้ย
อ่า หมายถึงยังไงหมายถึงพี่เก้าอยากให้พีพีลอง
คือ คือตอนที่เข้ามาแต่งหน้าแล้วเราเห็นชุดแขวนในราวอะค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นชุดหนู
หรอ
<laughs> พี่เก้าเดินมาแบบหูพี่พีชุดแบบอืม
มันเป็นยังไงคะชุดแบบโหมันเป็นยังไงคะ
แบบวันนี้ผมคงคิดแบบน้องแต่งตัวแซ่บขนาดนี้เลยเหรอวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ปรากฏว่าเป็นชุดพี่เก้าค่ะ
หรอชุดที่เราเห็นที่มันแซ่บขนาดนี้มันเป็นชุดแบบไหนคะ
ใช่
ให้คิดถึงตะข่าย
ตะข่าย
ตะข่ายตะข่ายแบบกว้างๆนิดนึง
กว้างกว้างกว้างระดับไหนฝ่ามือ
ไม่กว้างไม่กว้างนิด กว้างมาก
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 เออ
รังผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสื้อตะข่าย
<laughs>
เป็นเสื้อตะข่ายซึ่งเป็นชุดของ
ประมาณนั้นแหละฮะ
นี้เพราะรู้สึกว่ามัน
เก้า
ใช่ครับ
ให้ความสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอะไรก็คือแบบสนุกสนาน
ครับ
อืม เหมือนเราเล่นกันเนาะ
ชอบ ใช่ค่ะแล้วก็มันแทบไม่ได้เซตอะไรเลยอ่ะคือแค่มีของวางอยู่แล้วเราทั้งสองคนก็แค่หยิบของมาจับเล่นกันเองอะไรเงี้ยแล้วภาพก็ออกมาสนุกแล้วก็น่ารักค่ะ
อืมนะอ่ะน่ารักขนาดนี้แล้วก็แบบว่าสดใสในทุกๆเซตแล้วก็หลากหลายมากมีความนัวเหมือนส้มตำนะคะอยากให้เก้ากับพีพีบอกแฟนๆหน่อยว่า
ครับ
อยากจะให้มาจับจองกันจริงๆสำหรับ photobook คู่เล่มนี้ Love No Limit นะคะ
ต้องมีครับ ต้องมีฮะ ต้องมีคนละแบบ หลายๆเล่มด้วย ไม่ใช่แบบว่า เก็บไว้คนเดียวนะฮะ เอาไปแบบว่าเอาไปตบเพื่อน เอาไปฝากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยากให้เพื่อนได้เห็นแบบความน่ารักสดใสของเด็กสองคนนี้แล้วกัน
อืม
ใช่
เด็กสองคนนี้
อื ม
อืมอ่ะพีล่ะคะแปดเก้าร้อยแปดสิบบาท
ครับ
เก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ก็สามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะ
อืม
ก่อน สี่ทุ่มทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
ค่ะ อ่าแต่ว่า เก้าร้อยแปดสิบ บาทนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ แล้วก็ยังมีแบบว่า benefit พิเศษเยอะแยะมากมายก่อนที่เราจะมาร่วมงาน fansign กับ เก้า พี พี ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ แล้วก็ยังมี Special Gift รายสัปดาห์อีกเยอะก็ปลุกแบบปลุกไม่ไม่ปลุกมันต้องปลุกใกล้ๆต้องใกล้อีกใกล้เออปลุกใกล้ๆปลุกใกล้ๆพี่พีหลับหนูลูกอย่าหายใจแรงหนูหลับ อ่า
อันนี้เป็น voicemail นะครับ
อ่ะ เป็น voice เป็น voice เป็นเสียงแบบไหนคะ
พี ตื่นได้แล้ว โอ้โห พี ตื่นได้แล้ว
อันนี้คือพีพีอยากหลับต่อค่ะ เออเป็นเสียงแบบว่า
พี่หลับต่อได้ไหมฮะ
อยากได้ยินเสียงอีกไงค
เอออยากโดนปลุกอ
อ่
ะ
ีกใช่ไหมอ่ะต้องสลับไหมต้องให้พีพีต้องให้พีพีปลุกไหมคะ
า ต้องสลับครับต้องสลับครับ นอนรอเลยฮะ
อ่าอ่านี่นอนรอเลยค่ะ คุณนพเก้านอนรอเลยค่ะ อืมอ่ะ พร้อมนะคะ หนูต้องหันทางนู้นลูกปลุกคน เอออ่ะ พร้อมนะคะ ฉันจะเสียงเบาทำไมอ่ะ
พี่เก้า หิวข้าวแล้ว พี่เก้า
อืม
ลุงแอร์ซื้อไก่มาให้แล้ว
ผมไปทิ้ง
ต้องเอาไปทิ้งเองตื่นเร็ว
เออ นี่ปลุกด้วยของกินเหรอคะ เป็นแบบนี้นี่เองนะคะอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่าง
คำว่า
Love No Limit ในแบบของทั้งสองคนว่ามันเป็นยังไง แย่งแย่งกันพูดอีกแล้ว
เลิฟ
อ้าวผมก่อนก็ได้ครับ ก็การทำอะไรที่แบบไร้ขีดจำกัดจริงๆทะลุขีดจำกัดของตัวเองแล้วก็เต็มที่กับมันฮะ ครับผม
เต็มที่กับมันในทุกๆเรื่อง
ใช่
การงานความรัก
ครับผม
โอ้หัวเราะทำไมเนี่ยถามคำถามทั่วไป อืม
มันก็มีตั้งหลายเรื่อง
เออก็การงานความรักไง
ต้องใช่ฮะ
Love No Limit นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แปลว่าแบบ ตัดบทเหรอ อ่ะอ่ะน้องพีน้องพี
ค่ะ
Love No Love No Limit ในแบบของพีพีคือ
Love No Limit ของพีก็คือแบบ เอ่อรักแบบไม่มีขีดจำกัดซึ่ง
อืม
คำว่ารักในที่เนี้ยพีรู้สึกว่าแค่คำว่ารักทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรักในอาชีพหน้าที่การงานรักตัวเรารักสิ่งของรักสิ่งไม่มีชีวิตรักสิ่งสิ่งมีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิตทุกอย่างมันคือความรักแล้วเวลาเรารัก หนึ่งครั้งอะค่ะ
ค่ะ
มันไม่มีขีดจำกัดเลยเพราะว่าคำว่ารักอะเราเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างเราให้ได้หมดเราใช้หัวใจเราแบบเอาใจเราไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่มีขีดจำกัดค่ะ
อืม อ่า เออ อืม ตอนนี้มีความรักให้กับอะไรบ้างคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งรอบตัว คนรอบข้าง พี่ๆแฟนคลับ อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช
ครับ
่
เออ เอาพี่ก้ามีอะไรคะคันคออยากจะพูดอะไรไหมคะ
ฮะ เปล่าครับผมมีความสุขครับ
มีความสุขนะพี่พี
ความเป็นพี่เก้าหรอเป็น Limited Edition จริงๆค่ะคือ <laughs> คือไม่มีใครเหมือนแล้วอ่ะก็คือก็คือเก้านพเก้าจริงๆก็มีความเป็นตัวเขาหนูก็บอกไม่ถูกคือเป็น
เออ อืม
เป็นความ น่ารักละมุนสุภาพบุรุษแล้วก็ หวังดีกับทุกคนจริงๆ ไม่ใช่แค่แบบตัวพีแต่ว่าคนรอบข้างพีหรือว่าคนรอบข้างเขาก็จะได้รับความหวังดีนี้ไปด้วย
นี่อ่ะขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ คนที่อยู่ในไลฟ์ก็กดหัวใจกันมาได้เป็นการตบมือนะคะอ่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
พี่ก้าวล่ะคะ ฟังน้องรู้สึกยังไงบ้าง
ทัดใจมากเลยครับรู้สึกดีใจมากๆที่เวลาแบบทุกครั้งที่ได้ยินเวลาแบบเขาพูดถึงเราอะไรเงี้ยไม่ว่าแบบไม่ใช่แค่วันนี้นะฮะหลายๆครั้งที่แบบว่าเวลาไปออกรายการนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเป็นแบบอะไรที่แบบดีใจมากๆจริงๆอยากให้ทุกคนได้รู้ฮะ
ทัดใจ อืม อืม อืม
อาจจะแบบไม่ค่อยได้แบบมีโอกาสมาบอกว่าเฮ้ยไปแอบฟังมาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แอบฟังมาได้ได้
แต่ก็ไปแอบฟังมาแหละครับ
เออได้ฟังนะได้รับรู้นะคะพี่พีอ่ะทีนี้ตาพี่ก้าวบ้าง
ใช่ วันนี้ก็พูดกลับบ้างว่าก็น้องก็เป็นแบบในแบบที่ทุกเราในที่เราทุกคนได้เห็นแล้วฮะก็น้องเป็นคนที่น่ารักมีความสดใสอยู่ในตัวและที่สำคัญเลยคือแบบว่าน้องมีพลังอะไรในในตัวอยู่บางอย่างที่แบบว่าไม่ว่าใครจะเข้าใกล้หรือใครที่ได้สัมผัสหรือใครที่แบบว่าได้ผ่านมาเห็นไกลๆไม่ไม่แม้กระทั่งแบบว่าผ่านแค่ในโลกโซเชียลอะไรต่างๆอะไรเงี้ยน้องจะมีพลังบวกหรือพลังอะไรบางอย่างที่ส่งต่อให้คนอีกคนที่เขาได้เห็น
อืม
ได้รับถึงจริง
อืมก็คือพลังงานดีๆจากน้องพีพีเนาะ
ๆใช่ จริงๆจริง
เธอผู้มีพลังงานดีๆนะ
ขอบคุณค่
ๆครับ
เอออ่ะมีอะไรอยากจะบอกพี่ก้าวไหมคะผัดกันผัดกันเมื่อกี้พี่ก้าวพูดถึงละ
ะ บอกไปแล้วไงเมื่อกี้
เอออ่าอ่ะก็เรียกว่า
<laughs> ค่ะก็ ฝาก Photobook เก้า พี พี Love No Limit ด้วยนะคะ นี่ก็เป็น Photobook คู่เล่มแรกของพี่เก้าแล้วก็ พี พี ค่ะ อยากจะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนจริงๆ เพราะว่าพอเป็นครั้งแรกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งครั้งที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <laughs> สมมติว่า
เอ๊ะ
คือเหมือนกับว่าอันนี้ก็จะเป็น
เอ๊ะ
limited edition ของรุ่นนี้อะไรอย่าง
ครับ
อ่า
เงี้ยค่ะ เพราะว่าสมมติเวลาผ่านไปทั้งพี่กับพี่ก้าวเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่นี่คือ mood and tone ณเวลานี้จึงอยากให้ทุกคนได้เห็นรูปภาพ mood and tone ในช่วงเวลาแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เก็บไว้ไปเป็นของตัวเอง
อืม เออเขาเรียกว่าเป็นถ้าเป็นพระเครื่องก็เป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ ใช่ เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งเลยค่ะ
เออราคาราคามันจะยิ่งมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะพี่ก้าวค่ะฝากเลยค่ะ
จริงนะ ก็ฝากด้วยก็
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
ฝากรุ่นหนึ่งด้วยนะครับก็เป็น Photobook คู่ครั้งแรกของเราสองคนก็คือทุกคนตั้งใจมากๆที่มีส่วนร่วมกับ Photobook ในครั้งนี้ก็ฝากเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าแรงจากพี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นของ พีพีเองของพี่ก้าวเองแล้วก็ของบ้านคู่อะไรเงี้ยที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาอนาคตก็ อยากให้แบบว่าทุกคนติดตามแล้วก็สนับสนุนสนุนต่อไปฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นมาอีกเมื่อแบบว่าถ้า
อืม
photobook ครั้งแรกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากมันอาจจะมีโปรเจกต์สองโปรเจกต์สามต่อเข้ามาก็ได้
อ่ารุ่นสองรุ่นสาม
ใช่ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะก็ถ้ารุ่นหนึ่งผ่านไปได้ด้วยดีรุ่นสองรุ่นสามก็จะตามมาค่ะ
นี่ถ้าอย่างนั้น pre-order กันได้ที่ไหนจนถึงเมื่อไหร่ยังไงเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะก็ฝากเอ่อ Photobook เก้า พี พี Love No Limit นะคะสามารถ pre-order ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมค่ะที่ไหนคะ
Thai Ticket Major ครับผมแล้วก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง ซี เอส สาม Thailand ครับโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยครับ
อืมก็มี
Benefit ก็จะมี สาม สัปดาห์ที่เราจะต้องไปสุ่มลุ้นกันนะครับก็จะมีแบบถ่ายรูปสองต่อหนึ่ง voicemail แล้วก็อะไรนะ
โพลารอยด์
fansign
โพลารอยด์ครับผม
แล้วก็ลุ้นการเข้าร่วมงาน fansign ด้วย
ใช่ใช่
งาน fansign ก็ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ
ครับผม
ย้ำกันอีกทีหนึ่งค่ะ pre-order กันได้แล้วนะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ทาง ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอทคอมนะคะ
นะคะ ตรงกลางนะคะ ขอบคุณค่ะ กล้องนี้กล้องนี้ไป ขอทางนี้หน่อยนะคะกล้องนี้ กล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ไม่ดูไม่เป็นหายใจเลย
ค่ะ เก้าพีสีม่วงตรงกลางนะลูก ตรงนี้เลยครับ
อะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นไงบ้างเสียงดังพี่สีกรีดดังมากค่ะ
อ๋อ
อ่า
คือก่อนพี่พี่เขาจะถามเราเราถามเขาก่อนเลย
เราถามก่อนครับผม
เป็นไงบ้างคะกับ photobook ของเราทั้งคู่ในวันนี้
ตื่นเต้นมากๆเลยฮะก็ดีใจครับดีใจฮะที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแบบว่าเป็นแบบว่างานที่เป็นแบบว่าของทางช่องเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆเพราะว่ากับน้องเองเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเราแบบสนิทสนมคุ้นชินกันอยู่แล้วแล้วได้ร่วมงานกันอีกครั้งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแบบมันต้องสนุกแน่นอนฮะ
แล้วตอนทำงานสนุกไหม
สนุกครับสนุกไหมพี่
สนุกค่ะสนุก
อ่ะเล่าหน่อยสิพี่มันสนุกขนาดไหน
คือด้วยความที่ว่าคือมองมองตาก็รู้ใจอ่าแล้วก็เลยเหมือนว่า
เออ
<laughs> พอทำงานทุกอย่างมันค่อนข้าง flow ค่ะแล้วก็ราบรื่นแล้วก็สนุกสนานแต่ละฉากก็เปลี่ยนไปตาม
ครับ
mood and tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่พี่ชอบฉากไหนพี่
จริงชอบทุกฉากเลยค่ะแต่ถ้าชอบที่สุดเออตั้งแต่สัมที่ผ่านมาทุกอันนะคะหนูตอบหนูชอบเออฉากนี้ที่สุดเพราะหนูรู้สึกว่า
อ่า
สนุกสนานสะดวกสบายแต่ว่าพอเริ่มถูกถามบ่อยๆเข้าเริ่มรู้สึกอยากเปลี่ยนแล้ว <laughs> ว่าว่าจริงๆหนูว่า mood นี้ก็น่ารักค่ะเป็นเหมือนแบบอยู่ในบ้านมีความ homey homey cozy นิดนึง
แต่ mood นี้มันก็ดูไอ้นี่อยู่นะลูก มันคล้ายๆอยู่นะคะ
ดูยังไงครับ
คล้ายอะไรคะ
คล้ายๆอะไรเหรอฮะ
อ่ะพี่ก้าวล่ะคะพี่ก้าวชอบตรงไหน
ผมจริงๆชอบแต่ละเซตเนี่ยแต่ละลุคผมชอบมันชอบหมดเลยฮะแต่ให้ผมเลือกสักเซตหนึ่งผมชอบนี่ครับ
อืมใจตรงกันอีกแล้ว
เพราะว่าผมได้เห็นน้องแต่งตัวน่ารักดี
อื
ใช่ก็อยากให้ไปเห็นแบบว่าลุคเต็มในในเล่มว่ามันน้องแต่งตัวแบบไหนแล้วก็
ม
feeling อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นแบบว่า homey หน่อยๆมีความละมุนหวานๆแล้วก็แบบทนุถนอมอะไรเงี้ยกันและกันอะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นเซตที่เราถ่ายในห้องแอร์ค่ะ
เฮ้ยนี่ป่ะเสื้อตะข่ายอะ
ใช่ใช่หนูกำลังจะพูดแต่หนูไม่รู้ว่าหนูพูดดีไหม
เพิ่งเห็น
ก็จะขายนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเซ็กซี่
เพิ่งสังเกต
ใช่
ใช่ค่ะ
ก้มไม่ได้อะฮะ
ก็ไม่ได้ ตอนถ่ายคือเขาบีบเรายังไงอะ
บีฟยังไงเหรอครับก็
เขาบอกว่า feel แบบอยากได้แบบไหนอะไรยังไงอ่ะ
จริงๆพี่ๆเขาปล่อยให้เราไหลไปตามบรรยากาศเลยแล้วก็แบบว่าเราอยากถ่ายทอดแบบไหนก็จะมีแบบว่าแล้วเขาก็จะแบบว่าอ่ะพอแบบอันนี้มันซ้ำละอันนี้มันแบบอยากเห็นอีกมุมนึงเขาก็จะไกด์แบบค่อยๆไกด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็เป็นตัวตนของเราทั้งสองที่แบบเวลาเล่นกันอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยก็พยายามถ่ายทอดออกมา
แล้วคอนเซปต์ของเรา Love No Limit เป็นยังไงคะ
เป็นยังไงฮะ
เป็นยังไง
ก็เป็นความรักที่ไม่มีขีดจำกัด คือจริงๆคอนเซปต์มันคือ there is no limit in life ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเอ่อในชีวิตเรามันไม่มีขีดจำกัดอะไรเลย
ครับ
เพราะว่าพี่มองว่าเราถ้าตั้งใจจะทำอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอ่ะไม่มีคำว่าขีดจำกัดค่ะ ถ้าเราแบบรักในสิ่งไหนอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือเราเต็มที่หมด แล้วก็ภาพ photobook เนี้ยก็จะได้เห็นความสนุกสนานความซุกซนความน่ารักของเราสองคนค่ะ